เปิดบ้านเอ ไชยา ปิดนาน 20 ปี เพื่อเลี้ยงครอบครัว อึดอัดใจมาตลอด 20 กว่าปี เพราะอยู่ในวงการนักร้องลูกทุ่งและลิเกมันไม่ง่ายเลย แม้แต่การจะเปิดตัวว่ามีครอบครัวก็ทำไม่ได้ ไม่มีงานจ้างพนักงานในวงลิเกก็รับผลกระทบทันที เจ้าตัวจึงต้องเปิดเรื่องภรรยาและลูกทั้งสองคนถึงกับว่า ถ้าใครเริ่มรู้เรื่องก็ต้องย้ายบ้านหนี พาลูกย้ายโรงเรียน และลูกๆเวลาอยู่นอกบ้านให้เรียกพี่ เป็นที่ทราบกันดีว่าเอ ไชยาได้ออกมาเปิดตัวลูกๆน้องแป้ง และลูกชายน้องแชมป์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่มีความสามารถทางด้านการร้องและเล่นลิเกไม่แพ้คุณพ่อเลยทีเดียว หลังจากเปิดตัวทางด้านเอ ไชยา ก็มักจะออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัวควงภรรยา แดง กาญจลดากร และลูกๆออกสื่อกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่วายมีกระแสดราม่าว่าภรรยาของเอ ไชยานั้นไม่เหมาะสม แต่ทั้งคู่ก็ได้จับมือกันฝ่าฟันโดยภรรยาถึงกับร่ำไห้กับเรื่องราวในอดีตหลังมีลูกสองคน ครอบครัวต้องย้ายบ้านหลายๆครั้ง เพราะกลัวความลับแตก ไชยาเผยว่าครั้งหนึ่งต้องเอาลูกภรรยาไปซ่อนบนเขาที่สัตหีบ เอาไปส่งแล้วเราก็ทิ้งเลย ไปทำงานฝนตกน้ำท่วม เขาก็ติดกันอยู่บนเขา น้ำท่วมตัดถนนรถไปไม่ได้ เอรับว่าเราไม่รู้เรื่องเลยจนมารู้จากปากเขารู้สึกผิด ไม่น่าให้อภัย แม่ใหญ่ก็มาบอกว่าให้ภรรยาเลิกกลับไปอยู่บ้าน เพราะทนเห็นลูกหลานร่อนเร่ไปเรื่อยๆไม่ไหว คงสงสารลูกจับใจ ล่าสุดทางด้านเอ ไชยาได้ควงภรรยาและลูกๆออกสื่อ ซึ่งงานนี้ทางด้านเอ ไชยาได้ลุกขึ้นมาทำธุรกิจ ซึ่งมีลูกทั้งเมียและให้กำลังใจหลังคอยต้องปิดๆซ่อนๆ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าสวยหล่อกันทั้งครอบครัว แต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ทางด้านเอ ไชยาได้ออกมาเปิดเผยเรื่องครอบครัว เจ้าตัวก็มักจะควงภรรยาและลูกๆมาเปิดตัวยิ่งขึ้น อีกทั้งไปไหนมาไหนก็ไปกันทั้งครอบครัว 4 คนพ่อแม่ลูกและยังบอกด้วยว่าเป็นโมเมนต์ที่เรียกว่ารอคอยมานานแสนนาน จนวันนี้ได้เปิดตัวแล้วทำให้มีความสุขมาก เท่าที่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป ที่สำคัญอาชีพลิเกนี้ ยังทำให้เขาสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่สุดน่าอยู่ เป็นของขวัญให้กับตัวเองและคนในครอบครัวอีก